โอ้ครูที่จำได้นะ
เอ อ
โอ้จำได้จำได้อาจารย์จำได้
เออ นี่เป็นบ้านอนาถบิณฑิกเศรษฐี เศรษฐีผู้ใจบุญได้บำรุงพุทธศาสนา ให้เจริญรุ่งเรือง มีพระสงฆ์มา รับบิณฑบาต วันละเป็นพันรูป เศรษฐีก็ทำบุญ มากมาย ก็ถือว่าเป็น ผู้ที่ มีจิตใจ ที่ ใสสะอาด ทำบุญทำทาน มาบ้านเศรษฐี ท่านได้เข้าใจคนผู้มีบุญ เศรษฐีแล้วก็ยัง สร้างบุญสร้างกุศล ตรงนั้นก็เป็นบ้านนางวิสาขา เดี๋ยวเราค่อยไปดู เศรษฐีกำลังเมามัน
ครับผม เชิญด้านบนนะครับ
เศรษฐี เศรษฐีผู้ยิ่งใหญ่
อ่าด้านบนเลยนะครับ
เรามั่วเราไม่รู้ขนาดไหนต่อขนาดไหน
ช้าช้าคณะ
อันนั้นบ้านนางวิสาขา ครับครับอันนี้อนาถบิณฑิกเศรษฐี เขาบอกว่าเป็นองคุลิมานแต่องคุลิมานท่านไม่รวย เพราะว่าพระเข้ามาบิณฑบาตเนี่ยเข้ามาบ้านสองบ้านเนี่ยครับ ฉะนั้นบ้านนางวิสาขาอยู่ตรงไหนก็คือตรงนั้นแหละ แต่เขาก็ไปถือเป็นองคุลิมานแต่ความจริงไม่ใช่หรอ ไม่มีพระรูปใดจะไปบิณฑบาตบ้านองคุลิมาน
เอาแล้วบัดนี้เขาเขาคือบ่แย่งกัน
ฮะ
พระเขาคือบ่แย่งกัน
ไปอย่างเหตุผลอย่างคือความเป็นจริงเข้าใจบ่
อ๋อความ
ความเป็นจริงคือพระเนี่ยมาบ้านสองหลังเนี่ย
เออ
มาบิณฑบาตบ้านอนาถบิณฑิกเศรษฐีแล้วก็บ้านนาง วิสาขา องคุลิมานท่านไม่รวยแล้วพระก็ไม่ได้ไปบิณฑบาตบ้านองคุลิมาน เอาไปในหมดของเราถ่ายรูป ถ่ายรูป อ่า
นะประมาณขึ้นมาแล้ว
ธรรมดา เดี๋ยวเราค่อยไปดูนู่น
พอสิขึ้นมาวันนี้หลวงพ่อบ่ขึ้นเด้ออาจารย์หลวงพ่อบ่ขึ้น
มาดูเลย มาขึ้นเลย
อืม